เลย
โอ้ยจอดรถมามาแต่ไสครับ อันหลวงพ่อ
มาแต่บ้าน เชียงแลนา วัดเชียงแลนา
วัดเสียงแลนา
เมืองปากงืม
เมืองปากงุม
จังจังหวัดใดครับ
จังจังแขง
บ่อันมานี่ไหม
แขวง
โอมาทับ
มา
มาจากทบ
ทาบอ
หนองคาย
น้อง จังหวัดหนองคายอำเภอทาบอ
เพิ่นมาจากทางทบ
มาจากคาบอได้ตั้งมาหาผมเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่า
ไม่อันนี้มาแต่ลาว
แต่ว่า ที่นี่มาจากลาวเพิ่นเพิ่นนี่มาจากลาว
อ๋อพระพระอาจารย์นี่อยู่ทาบอสีเชียงใหม่
อยู่ลาว บ่
บ่
บอผู้นี้พระอาจารย์นี้
ผู้พี่
แม่
พระมหาผู้นี้พระมหาผู้นี้
อ๋อพระอาจารย์นี่อยู่สีเชียงใหม่
โอ
เพิ่นมาพักอยู่นำเมื่อคื
อ๋อราคา
้
นนี้
มา
อืม
อื
เออ
ฮู้เพิ่นเลยก็เลยมา
ม
มาให้เพิ่นพามานะ
โอ้ให้พระบ้านเนี่ย
อืม
พามา
แม่
มาหาผมเนี่ย
แม่นแล้ว
แม่
โดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะเลยดีเล็กมาเลย
เออ
โอ้ยว่าเป็นมา
อยู่ได้เลขโดยตรง
ธุระคนเจียนเจียนหรอก
ตรงมาเลย
โอ
บ่
มาหาโดยตรงเลย
้
จังว่า
ใส่เบอร์โทรเลยเด้อมื้อหน้าเด้อใส่เบอร์โทรเลยติดต่อบ่ได้
โอ้โอ้ครับครับครับ
พอเห็นอยู่กองเฟืองจังมื้อนั้น
เอาเอาเอาเบอร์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 
เห็นได้
เบอร์อยู่ในเพจผมก็มีเบอร์ตัวของผมอ่ะอยู่ในเพจของครูน้อยอยู่อยู่ใน
ในเพจ
YouTube ของครูน้อยมันสิมีเบอร์อยู่ กันผู้ติดต่อครับ
โอ้
เราบ่ได้ดังเลยบ่ได้ใส่เบอร์
อืมมันดังอันนั้นเลยบ้านใจเบอร์
บ่ดังปานใดกำลังสร้างช่องใหม่
เพราะว่าพี่เลี้ยงว่าจะเฝ้าทายจอดสวนเท่ากันนะ เท่านั่นเจ้ากันมาหัน
อืม
เดี๋ยวมีหยังเจ้าตัวหาก่อยปะนะพี่เลี้ยงเปิดว่า
อืม ครับ
<laughs> บ้านนี้มันก็สิแม่นตัวประเทศนอกพุ่นเนาะเพิ่น
อืมโกอินเตอร์
มา
นี่แหละเขาเอิ้นโกอินเตอร์เจ้า
โกอินเตอร์
สวนโกอินเตอร์ go to ลาว
โอ้
ของแท้ต้องบ่บนนั้นก็ได้
อืม
ดังอยู่ในในในแล้วพอ <laughs> อยู่ใส่กันนำมาได้นี่ของดีนี่
โอ้อยู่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 แล้วผม
อืม
มีของดีนะอยู่ใส่กันนำมานี่
ผมก็เบิ่งอยู่เด้มันมีแต่เพลงแต่
เนี่ย
พวกเพลงพวกไรแค้น
อืม
เห็นเหรอ
ผมก็เบิ่งผมอยากศึกษาทางลาวคือกัน
ไปถอเฮาข้ามไปจัก สองสาม มื้อถอ
เอาพจิมะ
ไป
เราสิมานำ
ไป
ฮับ
เอาไปพร้อม
มื้อนี้เลยบ่
ปัน
มื้อนี้เด้
ไปมื้อนี้เลยบ่
ไปมื้อนี้มันสิไปได้บ่มาติดงานมื้ออื่น
เอาไปพร้อมเด้ เอาไปพร้อมมื้อนี้เลย
เอ้อ
เจ้
เออ
เอามื้ออื่นติดงานใหม่อยู่ไหมครับเฮ็ดจังได
ยี่สิบเก้า
คือว่าติดยี่สิบเก้าบ่
มัน ยี่สิบเก้าแม่นบ่
ยี่สิบเก้างานใหม่
เอ้ยอยาก
เอาเอาผมไป
เอาจังไดแล้วแต่เจ้าตัดสินใจผมบ่มีปัญหา
ไปหานายกก็ได้
อืม
สำหรับผมบ่มีปัญหา
ให้ปู่พาไปหานายกเลย
เออได้
ให้ให้ปู่เว้าเอง
บ่คันซิว่าไปสิไปจักมื้อจังซี้
ไปจักมือบัดนี้ปู่
เอา
สองมือนะ
สองมือซะ
สองมื้อยี่สิบแปด
อืม
ยี่สิบเก้า
เอายีบก็จะมาส่งจะมาจะมาส่ง
โอ้จะมาส่งเลย
เออนำไปส่งนำมาส่งให้อีกนะ
แม่
<laughs>
<laughs> นำไปถึงบ้านเลย
เพราะเพราะว่าเฮาข้ามด่านเฮาก็สิได้อยู่สอง สองคืนบ่ครับเฮาจักคืนถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ด
ได้สามมือติ
เฮาบ่ได้เฮ็ดพาสปอร์ต
สามสามมือ
สามมือพอดีนะ
สามสามได้
สองคืนสามมือ
สองขึ้นสามมือพอดีมือสาม
สองคืนสามมื้อ
สองคืนสามมื้อ
ก็มาส่งเลยนะ
อ่าสองคืนสาม
อ่าอ่าบัดนี้ผมมีพี่เลี้ยงไปนำเดียว
เออ
มีมีมีก็ไปนำรถ
นี่ก็ไปนำเอา
ก็สิครูน้อยสิติ
ผู้นี้อืม
เอ้า
เคยไป เออ
รับปากว่าเจ้าเนี่ย
ผมอยากผมไปได้แต่ว่าเมียผมให้ไปบ่
อาเท้า อาเท้า ว่างไหน
เออ
มือนี่เลย
อืมมื้อนี้ละเพราะว่าเดี๋ยว
เอากระเทียมกับ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
อืม
เอาแบบนี้เราเล่น
อืม
ถ้าช่างก็ไปกับพ่อน้อยก็ได้ตัว
ไปสองคนกับผมก็ได้ดอก
เออจะอะไรนะ
เจ้าจะไปหลายได้ถอข่อยนอนคู่กับเจ้าก็พอดีล่ะเขาสิได้รักษาเจ้า
อ่ะ โอ้เขากะว่ามันเจ้าสิบ่ไปน้ำเนาะ
ลิ้น ผู้ใดสิถ่ายคลิปให้เจ้า
โอ
โอ
โอ้กู้งึด
แม่นถ้าเป็นงานหน้าก็ได้สมมันน่ะเนาะ
อืม
เขาสิได้หาสิเราไปอยู่เรื่อยอยู่ดอก คันได้เบอร์แหละคือว่า คือจากม่วนบ่ได้ก็
เออผมไปน้ำมันหัวหน้าผม
มานำบ่เลยหั่นน่ะ
หน่อย
เออ เพราะว่า
คันบ่ถามลิ้นอีกผู้หนึ่งหาลิ้นไปนำอีกเป็นสามคนน่ะนะ แต่อย่างมากก็บ่เกินสามคนไปกับจานลิ้นอีกผู้หนึ่ง
เออคือคือคือซองผมมันมีผู้สองคนดูแลน่ะ
มันมีแอดมินดูแลอยู่สอง
มีมีผู้นี้มีสองคน
เลย
ที่ว่าผมจะไปแต่มาแต่ผมต้องบอกเพิ่นแต่ก่อนเพราะว่า ผมจะไปโดยพลการนักศึกษา วันนั้นนะ
ไอ้ลินเราสิโทรมาอยู่ตอนนี้เราอยู่งานลอยกระทง
โอ้ลิผมลิ้นไปนำบ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามื้ออื่นนี่ต้อง backup ไลฟ์สดให้แม่ละตี
เออเดี๋ยวนี้ก็เราก็
มีผมผู้เดียว
เออ
โอ้
เออเอา
คิดได้ไปผู้เดียว
ผู้ดี
อืม
โอเค
สองคน
เราโทรมาแล้วไอ้ลินน่ะ
โอเค
เออเราโทรมาบอกแล้ว
นี่
ไปปู่คนเบิกทางนี่ก็อยู่เชียงรายแล้วไปเชียงราย
โอ้อยู่เบิกทาง
เราฝากให้พ่อน้อย
โทรบอกหมดฟังนั่นโทรบอกหมดฟังนั่นเดี๋ยวเตรียมตัวบอกไม่ออกเวิร์นไม่ออกนั่น
เออ
<laughs>
ไปมื้อมื้อแรกนี่เฮานอนไสครับเวียงจันทน์เลยบ่
เวียงจันทน์เลยแหละ
เวียงจันทน์เลย
อาแสดงว่าข้ามด่านผมเฮ็ดเฮ็ดผ่านด่านอยู่ตรงหนองคายเลยแม่นบ่
ยังบอกให้นอน
โดยมีใบเฮ็ดใบอันน่ะ
เอาเอาบัตรประชาชนมาเดี๋ยวสิให้กระ
บัตรประชาชนแล้วก็ไปเฮ็ด
ให้กระเจ้า
เอ่อ
โอ้
ดานเฮ็
ส่งไปเลย
โอ้เฮ็ดไปถ่าเลยแม่นบ่
ดไว้ให้เลย แม่นแม่น
คันออกตอนนี้ก็พอดี
โอเค
นี่ก็สี่โมงหมดนี่
ทันบ่
สี่โมงทันทันทัน
สี่โมง
ทันผู้ดี
ทันทัน
โอเคเดี๋ยวถ่ายสำเนาไปเอาเอาถ่ายสำเนาไปเป็นบ่ครับ
ดันติดต่อมาเอาบัตรเอาบัตรเอาบัตร
อืมสำเนา
โดย
ส่งส่งให้ทางกระเจ้าเฮ็ดเฮ็ดบัตรไว้ให้
อืม
เอามาเด้อเด็กมา
พระอาจารย์เพิ่น นั่น
อันนี้แม่
มามา
ให้ครับ
บ้าน
เออเออ
ในบ้านเพิ่นเด้อนี่เด้อไม่อัอกเพิ่นในบ้านเพิ่น
คร บแม่บ้านเด้อครับ
เออ
อืม
ไอ้แม่เฒ่าแม่มามาแม่
ของคำของคุณเด้อของหลวงปู่
อีหลาเข้ามาลูก
หลวงปู่ใหญ่อยู่ทางภูพุ่นน่ะ
เข้ามาเข้ามามาทุกคนมา
เอาแม่
อ่า
เฮ้ย เอาเลย
โอ้ยหลวงปู่ใหญ่ดีตัวนี้
อืม
อืมเอาเบิ่งมาพี่อะไรนะ
โอ้ย
แม่นวะ มาพี่มาจะพอพี่
นะครับหลวงปู่หลวงปู่นะหลวงปู่มาเอาแม่มา
เพิ่นเอิ้น เด็กไหลดินเด้อ
เล็กไหลดิน
แม่น
เออเขาไปต่อคิวเนาะ
เข้าไปเลยแม่เข้าไปเลย
หายาก เพราะเป็นหลอด
ค่อยๆเลย
บุญหลายใช่ป่ะ
โอ้เล็กไหลดินเนี่ย
เป็นหลอดเป็นหลอดเลยหลอดธรณีเพิ่นเอิ้นหลอดธรณีเด็กไหลดิน
เป็นหลอด
บ่บ่อีหลีบ่ได้
เข้าไปเลยลูกเข้าไปเลย
ไปขั้นไป
อยู่ในดินเพิ่นอธิษฐาน
น้ำก้นแม่
นางน้อยเนี่ยนางน้อยเนี่ยเด้อ
ขึ้นมาเด้
เออ
นางน้อย
ดินทั่วไปมันบ่เป็นหลอดเด้
มาแม่
อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นหลอดให้เด้น่ะของค้ำของคูณเด้
อืม โอ้ยแต่มันเกินมาก
เอามามา
เอาเข้ามาน้องน้อยเข้ามารถเข้ามาน้อยเข้า
ถอดเกิบลูก
เออเข้ามาเข้ามาลวกเข้ามาลวกนี่ละ
มาคล้องได้เข้ามารถคล้อง
ไปเข้าไปเลยมานี่
เข้ามา เข้ามาละเข้ามา
โอ้ยบุญหลายบุญหลาย
เออ
มีรูปหลวงปู่บ่ละเอารูปหลวงปู่มาให้เพิ่นนำเด้อ
ครับ เออมาอยู่ในก็มีอยู่อยู่ในมีอยู่
เออ
กู
เอาเอารูป
ลาเข้ามาลูก
ก็มี
โอ้อันนี้สงคักแล้วครับ
นะเออ
หอดทงหอดทาเลยเฮา
โอ้ยบุญหลายบุญหลาย
เฮ้ยแม่
แม่แม่เข้ามาแม่
เออ
ไม่ต้องย่านเพิ่นดอกเข้ามาโลด
บ่ย่านดอก
เพิ่นถามถึกหมองเพิ่นนี่
ถึงมอง
โอ้
ถามถึก
เลย
ยมาก็ถือเงินจึกเลย
ถึกใครถึกค่ะ
จังว่า
จอดรถปั๊บก็พ่อเพิ่นเลยถาม
โอ้ ยจอดรถปั๊บก็ถามเลยเนาะ
ถามเพิ่นถามเพิ่นเลย
ถามก็หิวจักปั๊บ
เพิ่นว่าให้ถ่ายรูป ได้ถ่ายรูปได้เพิ่นว่าปู่ให้ถ่ายรูปเด้อขอถ่ายรูปอืมขอถ่ายรูปกับเจ้าแน่ทั้งทีมงานแน่เนาะ
เจ้ อ่าถ่ายบ่เป็นอย่างนี้ถ่ายรูป
เออถ่ายเอาเข้ามาพี่เข้ามาก่อนพี่
เอาก็มาถ่ายรูปเนี่ย
เอา
มามาหมดทุก
นะให้เฮา
เอาทางท่านถ่ายถ่ายเด้อถ่าย
เออเออ
ไปสองคนนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวส่งให้
ถ่ายกับเพิ่นอยู่หน้าเพิ่นพร้อมเด้อว่าซั่น
เออถ่ายถ่าย
พระเจ้าเฮ็ดไว้ถ่า
เอานี่ถ่าย
แขวนรวดแล้วเนาะ
แขนหล่นจ้ะ
แขนรถแขนเลยเนาะ
แม่อยู่สวนเจ้ากับนั่งหันหน้ามาสิบ่
หันหน้าไปทางนี้
แม่แม่เขามานั่งถามแม่
อ่ะ เอาฝากน้ำเลย
ไปก็คือแม่
จังถือมาใส่รถ
กำลังที่ถ่ายรูปกำลังที่แทรกแข่งเนี่ยนี่
เออ
แทรกแข่งเนี่ยก่อนเนาะ
หนึ่งสอง
ได้กดบ่พอหน่อย
สาม
บ่ครับ
อีกภาพหนึ่งครับ หนึ่งสองสาม
อาจจะมาเขาเฟียเมเตี้ย เอาถือกล้องนั่นมาให้ไม่เต้มาบัดนี้
มาเอาเอาไม่ออกมานั่งใกล้ๆนี่ไม่ออกนะ
ถือไปเลยครับ ผมผมถ่ายวิดีโอไว้ล่ะครับ
นี่พี่มาขางนี่ไม่ออกนะ
เราไปอย่างถ่ายวิดีโอไว้อยู่ครับ
เออนั่งนั่งแปะหัวแคนเนี่ยเออ
ขอตัวนี้เลย
อันนี้ดีป่ะ
เออเออครับ
เข้ามาโอน
เอามา
ใช่เจ้าสิเจ้าสิไปติดไฟฟ้าอยู่วัดพุ่นบัดนี้นะ
ได้ครับ
กูบอกว่าซั่นเด้
โอ้ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปตีไฟฟ้าไปวัดตอนนี้
อืม ไฟฟ้านี่ใหญ่หูไปใหญ่ไปเลย
พอได้ หนึ่ง
เขาขึ้นเล่าเนี่ยกระดวงดีเว้ย
สองสาม อีกภาพหนึ่งครับ หนึ่งสองสาม โอเคครับ
ของเฮาก็ถ่ายแล้วบอก
เข้าไปถ่ายปะ
เออถ่ายส่งมาให้กัน
ได้ครับ
โอ้สาธุสาธุ
มาถ่ายดิ
ถ้าครบไปส่งให้กันเอาไปได้
ส่งให้ก็ได้อันเดียวกันจ้ะ
ยังมีช่องเดียวอยู่ลาดก็ได้ได้ช่องเดียว
เพิ่งดู เพิ่นอันพระอาจารย์เห็นเจ้ามากกว่าเพิ่นก็ซื้อมาฝาก
เออ เออ
นี่ยา
นี่นี่เชือก
ไอ้สวนได้ได้เซี่ยวจากลาวพอดี
แขนแล้วจัดการในดอกเรื่องขี้เข้ากันนะ
ได้เลย
พระอาจารย์เพิ่นผูกเซี่ยว
ผู้ใหญ่บ่มาเหียนเป้าแขน
เซี่ยวเซี่ยวกันถามซื้อกันไปก่อนเซี่ยว
โอ้ปัว ชื่อพี่
ซื้อพีซูพีซูพี
เซี่ยวพี่
พี่สุพี่
สุพี่ เซี่ยวสวน
สุสวน
โอ้
สุสวนสุพี่
สุสวนสุพี่
โอ
อย่าส่วนซูพี
้
ผู้
อย่าส่วนซูพี
ยมันคัก
ผู้นี้ซื้อผู้นี้ซื้ออย่างนี้ผู้หนึงผู้ผู้น้องเนี่ย
เลย อันนี้ซื้อแสง
แสง
เออเสียไม่จะสอ
แสง
สอ
อ๋อ
ได้คู่หน่อยผมมีสอนนะหมู่
มา มาก่อนมา
สวน
จับจับ
แสงพี่
หมดแล้ว
เอาผู้นี้โจมฟอกผู้นั้นไว้เป็นเซี่ยวกันเด้อ
ครับผูกเซี่ยวเพิ่นนะมาแต่เล่าวครับมาผูกเซี่ยวกันครับบัดนี้มือ
เด้ อมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเด้ อ
เออเรา
สันวันดี
หลายเด้
เอ้ยมา
จันทร์สอง
อ
จม
จันทร์
กับไม่ออกให้ไม่ออกก็จับรถบ่เป็นหยังดอก
จับก็ได้บ่อันนี้บริเซียวได้จับน้องซื้อได้
น้อง
จับซื้อได้เนาะ
เออเนาะเอ
เออน้องเออ
เอ้ย
อ
เป็นเซี่ยวได้ให้ว่าฮักกับแฟงกัน
อยู่ดีมีแฮงไอเอา
ระหว่างพ่อสวนสวนเอลซิงกับพ่อสุพี
ครับ
สแตนเลสเนาะ
บู๊ยสวนเดียวเสียงชุดพี่สเตนเลส
เดี๋ยวมื้อนี้ฮักกันแพงกันเด้อไม่ออกเด้อ
จ้า
คุณฮักกันแพงกันฝากเป็นเซียวกันเซียวแท้เซียววายเบิ่งกันซัวลูกซัวหลานเนาะฮักกันแพงกันนี่พยายามกันอันนี้ไปกราบปูเนาะ
ครับ
พอกันกระรอดบอกกันสิเลี้ยวมาโลดดอกรถเฮามีเฉพาะโดยตรงเลย
หูแล้วบัดนี้
รู้แล้ว
พระอาจารย์มาได้ปัจจุบันเนี่ย มาได้บ่ได้
หมุนกันนะ
เอาถ่ายถ่ายถ่าย
หูทางเราก็มาง่ายแล้ว
เนาะเออมาถ่าย
คนเฮามันอยู่กับวาสนาน้อยสวนเนาะ
วาสนามันมันฮอดยามมาแล้วดิ
เด้อ
แพงกัน
เดือนหนึ่งผมบ่อนเข้ามาผมเพิ่งเข้ามาได้นี่อาจารย์
ยังเป็นมาถึงมือเนาะ
โชคมีชัยแล้ววันนี้นะเจ้า
แล้วกลับมาเวียนแล้วเนาะ
มามามาถึงเซียวพอดีนะผู้นี้จับศอกผู้นี้เออ
อืมครับไอ้สวนเราได้เซี่ยวจากเมืองลาวพี่น้องครับ
กระโปกสวนเด้อ
นะครับ
ให้เบิ่งให้แย่งกันคุณละมีความสุขความเจริญวันนาสุข
สิได้ ควมไปเล่าวกันมื้อนี้ครับสองคนครับอย่างเร่งด่วนครับ
ที่ว่ากล่าวไว้เซียวแท้เซียวว่าบ่ได้เซียวเซียวกงตายสิหายกงเน่าบ่เอาได้
อืม
เซียวแท้เซียวว่าหักแพงกันสาบตัวเท่าพุ่นละเด้อหักกันแพงกันเจริญเจริญเบิ่งกันเด้อเด้อสาธุให้มันในแคนสาธุ
เสี่ยวกับท่านหันนี่หรือ
เออเซียวกัน
ฮะ
ถ่ายรูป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 
ว่ามันเซี่ยวเขาเอิ้นบ่เซี่ยวเซี่ยวไดเรก
พอเห็นหน้าปั๊บยิ้มปั๊บนะ
โอ้
แบบว่าบ่มีความมันบาดหมางกันนะ
เออ
นี่เป็นมิตรไม่ตีกันเลย
ว่าเนี่ยผมไปพุ่นผมอาจจะได้เซี่ยวก็ได้ช่วงไว้เกษียณ
เออ พูดหน่อยต้องได้
ได้เนาะ
เอ อครับครับโอเคครับ
ครับครับครับ
นี่ข้าวเดียว
กันแพงกันครับ
หักแพงกัน